ไปกลับบ้านดีกว่าเรา
ค่ะท่านกลับบ้านกันค่ะ
เออ เอาลูก
วัดสวยเนาะท่านเนาะ
อืมสวยสวยสวย
บ้านเฮาสิเว้าหยังอีกอยู่บ่
บอกคือเขาใช่
บ่คือเก่าอยู่
ใช่ค่ะนี่เพิ่งสร้างใหม่เลยเห็นไหม
โอ้โห
แต่พระ
ชอบต้นไม้มันเยอะ
แต่พระอาจารย์นี่สอนดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับร่มรื่นดีใช่ ใช่ใช่
พี่น้องสิมาเฮ็ดบุญวัดนี่บ่ค่ะ
เอ้า แม่นหยังละบัดนี้
อย่ามาอาจารย์เพิ่นบ่ดี
เพิ่นเอาเงินไปใส่อย่างอื่นเด้ครับ
เพิ่นเงินไปใช้อย่าง
ห่วย
แม่น
อื่นเพิ่นบ่มาสร้างมาแปลงวัด
บ่มาสร้างมาแปลง
เพิ่นตั๋วบ้านตั๋วเมืองซื่อ
เพิ่นตั๋วเด้ ครับ
คือเป็นแนวนั้นบัดนี้
ๆเออ
เพิ่นเฮ็ดไวเด้ครับ
อืมสองปีเพิ่นได้ข้าวเดียวแหม
ปีสองปีขายยาบ้าบ่ฮึโกงชาวบ้านมาคือจั่งใดนี่ก็บ่ฮู้นะ
บ่ค่ะ แต่คำสอนเพิ่น
เออ
ครับ
ดีแฮงเด้ค่ะ
กับสอนเพิ่นดีแฮงก็สร้างเพิ่นตั๋วอืม
อืม
จักไปหลอกชาวบ้านมาบ่จักจั่งซี้นะครับมาหลอกให้ทำบุญมันก็มีหลายอยู่เดะครับแนวนี้
ไปหลอกชาวบ้านมาเฮ็ด อืม
แต่เพิ่นก็พาสร้างพาแปลงชุมชน
ครับ แม่น
พาสร้างพาแปลงแต่ว่าเพิ่นจักเอาเงินทาง
ดีอยู่เด้
ครับ
ใดมาจักขายยาบ้าอิหยังก็บ่รู้นำเพิ่นจั่งซี้นะค่ะ
อืม
ขนาดนั้นเลยบ่จ้ะ
อืม
ครับแต่ว่าบ่บ่เป็นตานับถือเดะครับผมว่า
อืมบ่เป็นตานับถือ
อ๋อฮ้วยซุมหนูว่าสิมาพาแปลงพาสร้างอยู่เดะสิ
เงิน
โอ๊ยอย่ามา
พากันมาสร้างซอยสร้างวัดสร้างหยังอยู่
อย่ามาบ่ต้องมา
อย่ามาเ
เดะ
ไปสร้างวัดอื่นเลยบ่ต้องมาวัดนี้
ออ แม่น บ่ต้องมาหรอกผมว่าครับ
ไปวัดอื่น ไปวัดบ้านก็ได้ค่ะอันนี้มัน
ครับ
อืม
เป็นวัดป่าเพิ่นขี้ตั๋วอืมเพิ่
เออ ครับ
อืม
นต้มเพิ่นตั๋ว
จ้ะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจั่งใดหนูสิไปเว้าสู่คณะฟังเด้อค่ะเด้อ
แม่น
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับคุณครับกลับก่อนไปกลับบ้าน
จ้า ค่ะ
ด้วยศรัทธาบารมี ด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมา ขอกราบกรานวอนปู่นาคา องค์ปู่ใหญ่